ความรู้สึกหลังดู Doraemon The Movie โลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะครับ ซึ่งที่เบสไปดูมาเป็นรอบสื่อเพิ่งจบเมื่อกี้เลยนะครับทุกคน บอกเลยว่า The Movie นี้เป็น The Movie ที่ตั้งแต่ไปดูตัวอย่างแล้ว ไม่ค่อยมีความอยากดูเท่าไหร่ เพราะแบบมันเป็นแนวเพลงมันจะหนุกปะวะ คือส่วนตัวชอบแอคชั่นแฟนตาซีมากๆ โดยเฉพาะแอคชั่นพอมันเป็นเกี่ยวกับเพลงเนี่ยก็รู้สึกว่าน่าจะไม่หนุกว่ะ แต่พอไปดูแล้วแรกๆเนี่ยมันก็ไม่หนุกจริงๆ อันนี้พูดตรงๆเลยนะ แรกๆเนี่ยมันเอื่อยๆเฉยๆเว้ยแบบ กว่าจะเข้ารูปเข้ารอยเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่นะครับด้วยความที่มันเป็นเพลงไงมันก็แบบไม่มีแนวแอคชั่นใช่ไหมทีนี้เว้ย พอเป็นกลางเรื่อง มันเหมือนแบบทุกอย่างเซ็ตตัวเข้าที่แล้วแม่งเริ่มหนุกขึ้นเรื่อยๆจนแบบท้ายเรื่องโอ้โหกู นี่กูดู Star Wars ปะเนี่ยคือมันไล่สเกลอย่างนี้เว้ยทุกคนปกติอ่ะ The Movie อื่นๆเนี่ยเปิดมาสเกลมันจะใหญ่เลยใช่ไหมครับเช่นเรากอบกู้จักรวาลอย่างงู้นอย่างนี้ครับแต่ The Movie นี้แม่งกลับกันเว้ย มันเริ่มจากสเกลเล็กๆดนตรีอ่ะทุกคนลองนึกภาพดนตรีเอาไปสู้กับใครได้วะ แต่ พอเริ่มจากสเกลเล็กๆปุ๊บมันค่อยๆขยายขยายขยายจนเป็นสเกลใหญ่ทีนี้แบบโอ้โหแม่งระดับจักรวาลเลยเหรอวะ แล้วแบบ โนบิตะสามารถคลี่คลายเรื่องได้เพราะ เฮ้ยไม่ spoil อ่ะบอกแค่ว่าโนบิตะเล่นโน้ตพลาดและกอบกู้จักรวาลคือแบบ oh my god จริงนี้ก็ได้เลยวะ คือ ถ้าวันเนี้ยตรงๆเลยนะ เราไม่อินกับเรื่องแนวเพลงเนี่ยแบบเบสตอนแรกเนี่ยอาจจะ รู้สึกไม่คาดหวังอะไรแบบคิดว่ามันอาจจะไม่หนุก แต่ขอบอกเลย ต่อให้ไม่อินน่ะพอดูไปกลางเรื่องไปต้นไปนะ <laughs> อินเลยคือแบบเพลงไม่เพราะมากและเพลงตอนจบนี่คือแบบดีงามพระรามแปดนอกจากนั้นวันนี้พิเศษสุดๆครับคือเบสได้เจอกับพี่แป้งzbing นะครับทุกคนคือแบบเจอปุ๊บขอเข้าไปถ่ายรูปและได้ถ่ายเซลฟี่ด้วยครับโอ้โชคดีสุดๆเพราะว่าพี่แป้งเนี่ยเขาพากย์ในเรื่องนี้ด้วยส่วนพากย์เป็นตัวละครไหนอุบไว้ก่อนไปรอดูเอาเองนะครับทุกคนและก็ได้เจอกับพี่เอนะครับซึ่งเป็นนักพากย์เรนโงคุเคียวจูโร่จากดาบพิฆาตอสูรคือแบบวันนี้คือกูนี่โชคดี2เด้งเลยนะโอ้โหแม่งสุดมากครับซึ่งบอกเลยว่า The Movie นี้มันฮิตมากครับฮิตขนาดไหนก็ทำรายได้ 4.25 พันล้านเยนหลังจากฉายมา 14 สัปดาห์ซึ่งถือว่า The Movie นี้เป็นท็อป 5 โดราเอมอนที่ทำเงินมากที่สุดนะครับ Doraemon The Movie โลกแห่งซิมโฟนีของโนบิตะฉายวันที่ 3 ตุลาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับแนะนำว่า The Movie นี้เป็น The Movie ที่อาจจะดูแปลกไปหน่อยเพราะไม่ได้เริ่มด้วยแอคชั่นจ๋าๆแต่โดยรวมแล้วเบสให้คะแนนประมาณ 8.5 ถึง 9 นะ ถ้าช่วงแรกมันทำให้หนุกกว่านี้ได้เอาไป 10 เลยนะครับโอเคครับถ้าชอบคอนเทนต์นี้เบสฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Otabest และอย่าลืมไปดูกันล่ะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ